สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์แมตช์ไทยแคนาดานะครับก็มีซุปตาร์ของไทยเรานะครับ บินไปเชียร์สาวไทยถึงขอบสนามที่ฟิลิปปินส์ก็คือรัศมีแขนะครับ ซึ่งรัศมีแขก็เป็น เอฟ ซี ตัวยงนะครับของทีมนักตบสาวไทยอยู่แล้ว เป็นขวัญใจตากล้อง วี เอ็น แอล นะครับวันนี้กล้องซูมไปรัวๆเลยครับ รัศมีแขมีการเชียร์สาวไทย มีการส่งเสียงและก็เต้นนะครับอย่างน่ารักน่ารัก เป็นเหมือนตัวแทนกองเชียร์สาวไทย ที่ไปให้กำลังใจอยู่ในสนามนะครับ ตัวจริงเสียงจริง เห็นแล้วก็รู้สึกมีความสุขนะครับ ที่เห็นรัศมีแขไปเชียร์สาวๆของเรา ก็คงมีกำลังใจนะครับ มาดูกันเลยครับ
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning.